มาตัดลายเส้นกันต่อเลยนะคะ
ใช่ เปลี่ยนแม่แรงเงา
ชอบทำแบบนี้ใส่หนูอ่ะ
ว่าแบบปกติจะให้แม่แรง
ไม่
แรงเงามันง่ายมือก็จะดำ วาดปกติเลย แล้วคือไอ้ส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะวาดยังไงให้มันเหมือนเนี่ย ช่างมันวาดมั่วๆมาก เดี๋ยววาดมั่วๆก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยมาวาดที่หลังไอ้ หาเนี่ยเดี๋ยวพวกค่อยมาวาดที่หลัง ก็จะกลมๆว่างๆเล็กๆ มันกลมๆอันนี้โอ้โหมันใหญ่ ใหญ่ไป
ฝาขวดน้ำ ฝาขวดน้ำ
มันใหญ่ไป
ฝาแก้ว
โอ้โหใหญ่กว่านี้อีก ใหญ่ที่สุดแล้ว เดี๋ยวหาเอง
ตรงนี้ แล้วถาดอ่ะ ถาดอ่ะ
บอกว่ามันใหญ่ไปโอ้ย
เนี่ย
อะไรอ่ะ
แล้วฝาอ่ะ ฝา
ฝาก็ฝาวะ
ฝานี้เนี่ยเราลองฝาตรงนี้ เดี๋ยวจะขอหน้าตาหน่อยนะ
ได้บอกว่าแล้วคุณจะบังอยู่แล้วจะดึงอะไรกันนักหนา ใช่ไหม
ไม่เอาพี่หรอ
เออเอามา
วาดอะไร วาดอะไร
ต้นตะวัน ต้นตะวัน
ตัวเล็ก3 โมงเนี่ย คือ เอ๊ะไหม แล้วอีกครึ่งชั่วโมงก็4 โมงแล้วก็ต้องกลับบ้านแล้วอีก บอกเลยว่า4 โมงนะ เจอไหมโอ้
หนักใจเลย
เดี๋ยวจะบอกไปอ่ะใช่ไหม บอกมา บอกมาอ่ะ
อ่ะปกติไม่เรียกมาม่ะไม่ใช่หรอ
เรียก
มามี่ เด็ก อ่ะงั้นเล่นสัก เล่นสัก2-3 รอบแต่ห้ามซ่อนในบ้านห้ามซ่อนแต่ข้างนอกไม่งั้นเราของหาย เพราะเมื่อวานที่ขาตั้งเช่าเหลือมันจะออกมา น้อยเหรอ อ่ะ เบสจะเล่นเปล่าจะเล่นก็มา
เราจะลง
นับแค่20นะ1 2 3 4 5 6 7 8
นี่มาซ่อนในนี้
9
เดี๋ยวขอซ่อนในนี้ดีกว่า
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20มาแล้วนะ เอกเอกโอ้โห เดี๋ยวว่าปุ๊บเห็นเลยโป้พี่ตัวเล็ก โป้เมก
เอาก็ หนูรู้ว่าแอบดู
อ่ะ
ไปเล่นใบกะเพราในกระป๋องนั่นน่ะ พ่อเขาจะปลูกของเขาอะน่ะ หมดแล้วมั้ง
ใครอ่ะ
แช่ในกระป๋องไว้อ่ะ
ใครเขาเล่นนะ
ไม่รู้ใส่กี่
ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ
นี่มาซ่อนในนี้เร็ว
ไม่เอา อุ้ยเข้าได้เหรอ
8 9มานะ อันนี้เพจมานะมันมีอันเดียว
ก็อยู่ด้วย
แล้วที่เขาเจอ
บวบตายอีกแล้ว ตายถูกไหม ทุกทีเลยถูกแล้ว
เดินผ่านไปไม่เห็นเหรอ
พี่แอบ
อะไรวะเนี่ย
อะไรพี่หมายถึงอีกคนนึง
หนูมาถึงคนนึง
เบสที่บอกอีกคนนึงไม่ใช่เบส
หนูมาถึงก่อน ก็ไม่ใช่อย่างนี้
อยู่ตรงนู้น
แม่เห็นแล้ว
เอ้าอะไรอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปเรื่อยๆนะคะ
ดอกหัวหนูเนี่ย
ส่งเสียงหน่อย
อยู่หลังบ้าน
ส่งเสียงดังๆ
โอเล่ เว้ย
เป็นไงอ่ะ
ไอ้ส่งเสียงหน่อย
พี่ปันตบหัวหนู
ได้ยินแล้วนะว่าวัน
อ้าวตบทำไมอ่ะ
ได้ยินด้วยเหรอ ได้ยินหมดอ่ะ พูดอะไรมันจะได้ยินหมดอ่ะ อ่ะได้ยินว่าอะไร ได้ยินว่าอะไร พูดมาเลย ไปเบส เบสนะ เบสมันโกรธ
โกรธอยู่ น้องโกรธอยู่6 นาทีแล้วค่ะ6 นาทีแล้ว
ไป
เอ๊ะมาเล่นด้วยกันนะ
ไปรับหน้าบ้านตรงประตูตึกนู้นหน่อย
อืม
เมื่อกี้ตบหัวหนู
นู่น
ขอโทษหนูเลยยัง
ไปรับนู่น เดี๋ยวละสามละห้าเลยเหรอ
ขอโทษยังอ่ะ
ก็ยังไม่ขอโทษ
อืม
3 4 5 6 7 นู่นนี่ 10ขอโทษนะ 9 8 7 ไอ้เรื่องของผม ขวานั่นเลย
ห้า
4 3 2 1 0 0
แต่เมื่อกี้เคยตบหัวหนูอ่ะ
อืม พี่พิมพ์ง้อแล้ว เอาแล้วค่ะ สีไปแล้วนะคะ
รองเท้าใครวะ เปิดสิ บอก พี่ปั้นทำถูก ไม่ก็ตอนแรกคิดว่าปากถุงมาถึงนี่ คิดว่าปากถุงมาถึงนี่ เดี๋ยวมาเก็บก็ได้ไม่เก็บเลยก็ได้นะแล้วเก็บให้หน่อยเดี๋ยวจะออก
เก็บด้วยตัวเอง
ก็เก็บให้หน่อยสิที่จะล
เดี๋ยวมันเกิดอีกมาช่วยกัน
ง เก็บกันไป บอกว่า มาช่วยกันเก็บ ไม่น่าใส่รองเท้ามาเลย มือ ว่ามือข้างนึงว่าใครจะเก็บขวด
โอ้ย
หนูหยิบก่อน
เฮ้ย
หนูหยิบก่อนนะเมื่อกี้อะ
ของเขา6 ขวด 6 ขวด
5 ขวด
6 ขวด
5 นิ้ว6 ขวด
อ่ะ
5 นิ้ว6 ขวด
แล้วพี่ตัวเล็กเจอหรอ พี่ตัวเล็กขอเล่นกับแมวไปอ้อนวอนพี่ตัวเล็กให้เลย ให้พี่ตัวเล็ก
ไปมาแล้วปิดกล่องหลังให้มา
แบบนี้มันจะสนุกนะเนี่ย
อ่ะไม่บอกว่าเล่นกับแมวอ่ะ
ไปแล้ว
มาเล่นด้วยกันเลย ใช่ ไม่ว่าอันนั้นละไม่ว่าทันตะวันละ วาดโบไงถามได้ว่าอะไร เกิดมาพันปี พี่ตัวเล็กเวลาพันปีโอ้
10 นาทีค่ะ10 นาที
อันนี้ขนมไม่ถึง
10 นาทีนะคะ10 นาที
ข้างไหนเลยบ้าน
ก็บ้านเรา
ปานซ่อนด้วยเหรอ ปานซ่อนด้วยเหรอ หนึ่ง
อ๋อ
สี่
มันจะต้องเอาต้อง
หก เจ็ด แปด เก้า
ปุ่มอ่ะ
วันเพื่อมันนู่น
ถูก
สี่ หกไป
แต่ฉันจะแอบ
สี่สี่
ยกไป
เอาเร็ว เอานะ เจอเป็นก่อน
เมื่อกี้เราเห็นค่ะ เฮ้ยมันอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ร้อนไหมคะคุณพ่อ
ไปนั่งหน้าบ้าน
น้ำหน้าบ้าน
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหาแล้ว
อย่าเพิ่ง นับถึง20
เดี๋ยวพุ่งนะคุณแม่ครู พี่ปันยังไม่ได้ออกเลย
หนึ่ง
ไปหยิบตัวต่อไปก่อน
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 7 8 9 20มาแล้วมา ปัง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  โป้เจอก่อน ไปนับเลย
หักล้มเลยหัก อย่าเพิ่ง
อย่า
ไปหมอนัด
อย่า
รอแล้วนะ
ลุกไม่ขึ้น
เตรียมพร้อมต้องรอบนะ
พอเลยกันลงไม่รอด
ใจมีเลยจังเลยอ่ะ
ลงรอดแต่ลุกไม่ขึ้น ไปหา ก้มให้ก่อนก้มให้ก่อน
หาเลย
หัก
พี่พิมพ์ เอาตอนนั้น
ดู
สีดำเริ่มจางนะคะ สีดำเริ่มจางนะคะ เริ่มจะจาง
ตาก็อยู่ในนี้เปล่าวะ
อะไรหาอะไรคุณพ่อ
ตา
แปด
หน้าตาอยู่
เก้า 10
อันนี้
เอานี่มาเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ไปเลย
บน วัดบนนะสิ
เดี๋ยวเห็นเม็ดก่อนแล้วลูกเอ้ย
นั่นนะวัดบน
โป้งโป้ง
หน้าตาคน
เฮ้ยโป้งเม็ดก่อน โป้งก่อน
ยังไม่ทันจะแอบ
ของเธอก็อยู่ในนี้
โป้งเม็ดก่อน
นี่แหละ
นับเลยไหมคะ
หน้ากากนู่นน่ะ
เดี๋ยวไป
พี่เอ็มมันควรเจอตั้งหลายอันหน้ากากส
อย่าเพิ่ง ออกเลีย
ฟ้า
แป๊บนึงอย่าเพิ่งนะ ยังไม่ทันออกเลย แล้วไม่อื่นกันหมด นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นับจะค่อยนับช้าๆนับไปถึง 20
1 1
อ่า
2 3
เรื่อยๆนะคะเรื่อยๆค่ะ
4 5 6
ตรงไหนวะอ่ะลงห้า
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7
เอานี่เก็บไว้ที่
18 19
เก็บใส่ลังไป
ทำไมเล่นวะ
20
อืม นับยังไงวะ
มันเล่นได้
<laughs> นับแบบเร่งด่วนอะ
เนื้อแหวนแก
ได้เลยมาแล้วนะ
สีเรา อยู่นู่นน่ะ เลย ไปอาบน้ำ
เอาเขียว เอาเขียวโยนโยนไม่หนอ
เกมก็พ่อบัตรประชาชน เดี๋ยวขับพอดีหล่น ไม่ต้องกิน
อะไรเบสเจอพี่เอ็มก่อน โอ้
16 นาที ค่ะ เสร็จแล้วทิกเกอร์เสร็จแล้ว
ไปหาพี่กันก่อน
แล้วเมื่อกี้ใครทำอะไรกุ๊กกุ๊กอ่ะ
หนึ่ง
ก็เนี่ยก็เพิ่งออกไปเอง
สี่ ห้าหกเจ็ดแปด
นับช้า
2 3 4 5 6 7
พ่อนี่มันได้เรื่องเลยขึ้นไปเลย เกะกะก็เกะกะนะ ที่นอนนี่
ไปหาพี่กัน
ผ่าลูกจาก
อะไร
เมื่อวานผ่าลูกจากมือแตก
พี่เอ็มเจอพี่ที่หลัง พูดเจ็บอ่ะชนตรงนี้แล้วผมก็ไปชนตรงนี้คือตกปลาได้
ก็เห็นไอ้เอ็มมัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 17 นาทีนะคะ
ยอมผมปากแก นะ
เรียบร้อยค่ะ
หนูเจอไอ้นั่นไว้ไหน ไอ้ยาย้อมผมอ่ะ หนูเจออ่ะ
อันนี้หนูไม่แน่ใจว่า
อยู่ในนี่ป่ะ
หนูเจอที่ไหนแม่ลองหาดูแล้วกัน
เจอนี่แหละ
ลองหาดู
หนูบอกว่าหนูเจออะ
หนูเจอแต่หนูจำไม่ได้ว่าหนูเอาไว้ตรงไหน
เอาหน้ากากไปอัน ก็ไม่ได้เอาไปกูหน้ากากอะ
อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆของหมีพูนะคะ ตอนกับเพื่อนๆที่แสนน่ารักของเขานะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเขานะคะเสร็จแล้วอ่ะคลิปนี้เอาสัก20นาทีค่ะมาคุยกันเลยนะคะก็กว่าจะได้ขนาดนี้ก็
จะย้อมผมให้พ่อสักเยอะ เออ
เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ มีทั้งหมด3คลิปนะคะ
แม่ก็จะย้อมของแม่มาเดี๋ยวหนูย้อมผมให้แม่
3 คลิปแล้วก็เสร็จกันนะคะ
พ่อไปนั่งเล่นระบายสี
อ้าว ไม่สีน้ำตาลเหรอ
ใช่ที่หนูเจอเป็นสีน้ำตาล
สีดำอ่ะ
ระบายเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วจ้า ทีนี้เรามาคุยกันนิดนึงนะคะ
แล้วสีนี้แม่จะย้อมได้หรอ
พรุ่ง งวดหน้านะคะ ฮะแล้วแต่แม่เลยแม่จะย้อมสีอะไรแล้วแต่แม่หรือแม่จะไปซื้ออันใหม่ก็ได้นะ
ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
หนูก็จะไปรู้แม่แม่เคยซื้อที่ไหนล่ะของย้อมผมแม่
เอาอันนี้ก็ได้เผื่อมันดำ
ตกลงว่าหนูจะได้คุยไหมนะ
คุยไปคุยไป คุยไป
<laughs> นี่แต่คนถามนะคะ ธุระในบ้านก็เหมือนธุระของเรานะคะ <laughs> ต้องจำทุกอย่างให้นะคะ
ฮะ
ก็
แล้วทำไมแกไม่ยอม
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
ฮะ
ก็ ให้เขาคุยกันซะให้เสร็จก่อนค่ะ
เออยังแต่ยัง
ให้เขาคุยกันซะให้เสร็จก่อนนะคะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะทั้งบ้านนะคะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยยังพอว่านี่ครอบครัวใหญ่ค่ะต้องทำใจนะคะทั้งหลานเอ่ยลูกเอ่ยเต็มบ้านกันไปหมดเลยนะคะก็อาจจะมีเสียงดังเอะอะโวยวายบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะในที่นี้นะคะก็ไม่มีผิดพลาดเหมือนครั้งก่อนค่ะมีผู้อาจจะผิดพลาดนะคะ 1:42 น.เอ้ยเอาไปแล้ว 1:42 น.แล้ว19 นาทีแล้วนะคะจะ20 นาทีแล้วไปแล้วค่ะหัวสมองของแม่เอ็มไปหมดแล้วนะคะแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย